สวัสดีจ้า วันนี้เราได้จี้นางกวัก แล้วก็ที่เท่คือ ข้างหลังเป็นสาลิกานะ มันจะดีเรื่องเจรจาค้าขายจ้า สำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนไหนร้านไหนที่เงียบ ลองเช่าไปบูชาดูนะจ๊ะ องค์นี้เราปล่อย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า พร้อมส่ง อี เอ็ม เอส และเคอรี่ทั่วไทยนะ ใครสนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ เอก แอล พี หนึ่งสองสอง จ้า อ่ะ เราจะมาปลุกก่อนส่งนะ มรสะพโตโตสมมาสัมมาสัมพุทธัสสะเอเปพิโหไมปโยสลายเสโชนาระยะหิโวจามสีเมราชานังปิยมาบุริสนังปิยมามาทิตนังปิยมาโอสเตมาสตะปะสะสวะเจ้าขอเกไม่ทุกคนในชีวิตนักวจิหินตะไทยทัสสะมาทะปะคาตะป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 ะ นะก็จะคุสัพพยนาเมตตะคาคาก็จะคุ อ่าโอเค จะพกไปเดินทางก็ได้นะ ใช้คาถาของหลวงปู่หลุย เวลาเดินทางไปที่สามแพร่งหรือว่าที่ที่มันผีพวกผีมันหาตัวตายตัวแทนน่ะ คาถาเนี้ยถ้าสวดแล้วหรือลงของไว้อะ ผีพวกนั้นจะกลายเป็นพวกแทนที่เขาจะเอาเรา จากที่เป็นศัตรูเราอะไรเงี้ยเขาจะดีกับเรา แล้วเขาจะช่วยกันภัยให้นะ ใครสนใจติดต่อได้จ้าทักมานะสู้ๆทุกคนเฮงรวยๆจ้า